จะมาดูกันครับว่าผมว่าแวมไพร์ก็น่าจะเล่นระวังตัวเหมือนเดิม
อืม
นะครับเนื่องจากไม่ได้มีทางด้านฝั่งอินโฟอินโฟอะไรด้วย
เราเปิดมาใส่คู่เดิมเชิญสัมบัติครับ
นะครับ
แหมบอกเลยว่าไม่เคยจะยอมกัน
คู่นี้ครับ อาร์ เอส จี และด้าน Steel Sport ครับและเป็นสองทีมที่คะแนนดีทั้งคู่ด้วยครับ
แล้วนี่โยนเน็บกันนะฝั่งตัวแอคชั่นครับสตอสตอวอร์ดไม่เข้าห้องแล้วดูครับแอคชั่นวิ่งข้ามห้องมามีปืนไงนะดู วัยรุ่นตึกวายให้ดูตัวคอร์สไกลของ อาร์ จี ครับดีดี ก็ยังยึกยึกยักยักกันอยู่แล้วดูครับขึ้นดาดฟ้าไปหนึ่งคนยมฮะทางฝั่งตัวแอคชั่นครับสตอวอร์ด
ครับผม เก่งๆกันอยู่เหมือนกันนะครับทั้งคู่เลยนั่นเองนะครับ
อืมแล้วแน่ เหมือนเดิมครับ จี แซด รอคอร์สตึกไกลแล้วในตึกเป็นทางฝั่งตัวดีดีไลนิ่งและฟลาเวอร์ซีครับ ส่วนทางฝั่งของตัวตึกวายของ Star Wars มีสกายแอคชั่นและท็อปครับ ห้อยทั้งคู่ผู้ชมฮะ
อืมแต่ว่าแม่นะเจ้าบ้านแกเชียร์อีกแล้วนะฮะตรงนี้
ต้องครับ
เชียร์อะไรตรงนี้
เชียร์ให้ออกหรือเปล่าว่าหัวตารางทั้งคู่
โอ้โหนะครับ
นี่ครับ
ใกล้เคียงทั้งคู่ตรงนี้ใครออกก็เป็นผลดีกับเราทั้งคู่นะนะครับตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นด้านฝั่งของตัว
ต้อง
อาร์ เอส จี หรือว่าด้าน Stewart Sport เองนะครับ
อืม
เรียกว่าหาทั้งคู่เลยก็ดีเลยทั้งคู่เลยเหมือนกันนะครับ
แม่วนออกหลังบ้านครับแอคชั่น
ทำเป็นเล่นนะฮะต้องบอกว่าเอางี้แล้วกันถ้าจบอันดับสุดท้ายเลยพี่ดิว
อืม
นะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยประมาณ
โอ้โหสองหมื่นเหรียญยังเจ็ดแสนผู้ชมฮะ
ห้าแสน ครับผม
อันดับสิบหกเจ็ดแสน
อันดับสิบแปดเนี่ยห้าแสนผมจำได้
ไม่ต่างอะไรกับโปรลีก
นะฮะ
ผมบอกเลย นั่นเป็นหมายความว่าในซีซั่นนี้หรือซีซั่นหน้า
ครับ
ผมมองเลยว่าทุกทีมในรอบ grand final เนี่ย เน้นหน่อยนะ
เน้นนิดนึง
เอาจริงไม่ว่าจะเป็นทัวร์ที่แบบว่าผมใช้คำว่า charity หรือทัวร์การกุศล
ครับผม
กับแบบนี้เองนะบอกเลยว่าที่เข้าเต็มอย่างเงี้ยนะผมมองว่ามันทำให้ทุกทีมเนี่ยเอาจริงอ่ะ อาจจะต้องเน้นมากขึ้นหรือเปล่า
ครับ ต้องบอกว่าช่วง
ถ้ามี
Spring Split เนี่ยเป็นช่วงที่แบบ เป็นช่วงที่ได้กอบโกยแล้วกันเพราะว่าทีมที่ได้เล่นในอ่าเป็นแชมป์
พบ
Spring Split เนี่ยจะได้มาเล่น PMWI นะครับอย่างปีที่แล้วก็จะเป็นวอลดัต
อืม
นะครับที่เรียกว่าเป็นแชมป์ซีซั่นสามไหม
อืม
นะครับแล้วก็ได้ไปเล่นในด้าน PMWI เหมือนกัน นะครับ ช่วงกอบโกยช่วงกอบโกยนะ
เอาแล้วครับยังไม่จบคู่นี้
โอ้โหแล้วบ้านนี้ยังไงก็ดีอะ
ขึ้นไม่ได้จริงๆครับ
โอ้โห คือปีก้าแกก็นั่งนิ่งๆเลยครับเหมือนทางด้านฝั่ง อาร์ เอส จี ก็กดดันเฮ้ยออกจากบ้านมาที <laughs> นะครับ
นี่ไงครับแล้ว โอ้โหแอคชั่นแกไหลข้างออกมาฟาเวอร์ซีไปหนึ่งครับ โอ้โหจังหวะจะออกไปฟาร์มเพราะว่าเฮ้ยคิดว่าอาจจะแคมป์บ้านนี้นายไปแล้ว
ครับ
แล้วพอจังหวะออกครับสวอตเองเดินเหมือนกันครับไม่ปล่อยครับไม่ปล่อยเวลาทิ้งแล้วดู
ต้องบอกว่าสเตลวาร์ดนี่คือเรียกว่าเล่นแบบค่อนข้างกดดันนะนะครับแล้วแกเล่นแบบรู้มุมดีเหมือนกัน
แอคชั่นครับ อืม
พอรู้ว่าเฮ้ยยังไง ไอ จี เนี่ยต้องตีแน่นอนครับ เพราะว่าชั้นบน
เรา เราดูเนตลูกนี้ของแอคชั่นครับจากสตอเว
นะครับ ยังฮะมีลูกเดียวครับ
มีเม็ดเดียวครับขอเน้นหน่อยขอญาตเมมแล้วดู
ชั้นบน
บูหน้าต่างซ้ายแม่เด้งก่อนครับติดวงกบหน้าต่าง
ชั้นบนไหม ครับผม เราชิดมา สามสาม ครับมุมบนปีก้าเลื่อนไม่มีนะครับจังหวะจะลงมาช่วยแล้วก็โดดยิงมา
ไหลนิ่งโดนก่อน
ไลนิ่งเจ็บแล้วปิดชิดประตูมาลูกซอง
ปิก้าต้องลงครับนี่แอคชั่นเอาให้ครับหาอีกหนึ่ง
เอาละดิ
ต่อวอร์ดแล้วดูเดินมาครับปิก้า
ลงมาเล่นด้วยเลยครับตรงนี้ครับชาร์จสามมา อาร์ เอส จี เพมรู้ไปได้ด้านฝั่งของดามาจากฟลคอน
ดราม่าครับจากฟอลคอน
นะครับแล้วในบ้านตรงนี้ครับบอลลูนมาต้มก็อยู่แล้วจะเปิดกล้องมาบังทำไมนะครับคอปได้ด้านฝั่งดีๆจาก
เรียบร้อยครับ
อาร์ เอส จี ไปก่อนแล้วท่านเก็บด้านไลนิ่งไปครับและเรียบร้อยเลยครับ อาร์ เอส จี จบ สิบแปดศูนย์ คิวครับแต่เฮกเตอร์ยิงจากบนเขามาครับได้ทางด้านฝั่งแอคชั่นจากเซวายสปอร์ตน็อกดาวน์เฉยๆและปิดประตูครับดึงเพื่อนกันไป
โอ้จังหวะเจมครับอาร์ชาครับ
สบายๆแม่
แต่จะบอกว่าเอาจริงกับเวลาฟาร์มต้องบอกว่าเสียไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ
เมื่อซ้ายบนมานี่ วี เค นะ Vivo Key
ลงล่างไปนั่นแหละทำบางเท่านั้นแหละ ลงมา
สวยๆเลยนะครับลูนก็ได้
รอลุ้นครับผู้ชมครับ
นะครับ โอ้โหกักต่อ
แปลกแปลกครับ แปลกแปลกครับ
ถ้ากักเก่งกันตรงนี้นะ
ผมกลัวบ้านชาเปอร์ที่เราพากในลีกแหละหลังนั้นแหละ
ใช่ครับ
ที่วีโวคีอยู่
ซ้ายของทางด้านวี เค
เออมุมนั้นเลย
มุมนั้นเลยนะครับไม่ก็จบบ้าน วี เค ด้วยผมว่า
แต่ผมมองว่าถ้าอย่างเงี้ยถ้าเรารับสุดแล้ว
แต้มคิวนะ
เราส่งปั๊มยาเนี่ยเราได้อยู่
ได้อยู่ครับ
แต่ด้านล่างครับมาแล้วครับผู้ชมครับนิกมากกาแล็กซี่ลาอูฟครับใกล้สุดคือชาเวฟจากแวมไพร์แล้วโอ้โหจังหวะน้องไหล
โอ้โหแล้วแวมไพร์ส่งเลยเป็นคอเดินข้ามสะพานไปแล้วครับ
เอาแล้วครับจะข้ามอย่างนี้บอกเลยว่าหลังอาจจะมีโอกาสหลังแตกนะผู้ชมนะ
อ่าหรือว่าว่ายน้ำใต้สะพานไม่รู้นะนะครับ
โอ้โห timing ครับ
ผมว่าเขาว่าน่าจะว่ายน้ำแหละ
ดูให้ดู map นานเหลือเกินนะผู้ชมฮะ
เออเพราะว่าถ้าวิ่งบนสะพานเนี่ยมันมันเสี่ยงไป
อือฮึ
นะครับแวมไพร์แต่ว่าต้องดูว่าจะไหลไปเล่นมุมไหนครับแล้วจังหวะลงน้ำกันมานี่ครับแวมไพร์ชเวฟกลับไปเอาเรือมาพี่เดียว
โอ้โหแล้วขับเรือแรง่วัยรุ่นเจ้าพญามาแล้วครับพระเวฟ
แม โอ้ โห
ขับนำมาก่อนแล้วด้านหน้าบอกเลยว่าน่าขึ้นฝั่งที่ดันเคิร์กได้แล้วดู
นิกมาครับ
หลอด หลาอูฟยังแล้วจะเวฟขออนุญาตมีครับสะเทินน้ำสะเทินบกแต่มุมกายาหลอดยามันไกลไปน้องชายพี่
โอ้โหแล้วเล็งเล็งไกลจัดนะครับชเวฟ
แต่เพื่อนยังว่ายไม่เลิกจมฮะโอ้โหจะเวฟขึ้นมาขี่ให้ก่อนแล้ว โอ้ต้องบอกว่ากล้าแล้วดู
ถ้าเข้าได้ผมว่าสบายครับแวมไพร์มุมนี้พี่เดียว นี่ครับเฮ้ยของยังไม่โดนเก็บแฮ่เอาละดิ
เรียบร้อยครับ เอาละครับได้บอกเลยว่าเซตเทิลจะเซตพื้นตรงพื้นที่ตรงนี้
ใช่ครับแต่ว่านิกมาจังหวะขึ้นที่เหลืออีกสามคนนะพี่เดียวถ้าลาออฟครับแกมองไปมุมเดิมแล้วเห็นในน้ำมานี่ไง
ลาอู บุกดีเฮดดำน้ำโชว์ไปทีแล้วดู
มีสวน
สวนมาอ้าวแล้วครับลาอูบอกเลิกซ่าครับผู้ชมฮะ
เอา แม่
นี่ครับนั่งเงียบทั้งห่อ
อุ้ยเจอช็อตสวนเข้าไป
ต้องครับเชฟบอกเลยว่ายิงขู่ไปก่อนแล้วดูครับเก็บออฟชงออปชั่นเพิ่มตัดภาพมาสตอร์วอร์ดครับไหลออกจากทางฝั่งตัวบูทแคมป์เข้าเกาะซ้ายมุมซ้ายมือ
ใช่ครับในงานนี้เป็นริมน้ำเหมือนกันนะครับบนเขานี่ครับลักโอ้โหบอกกระโดดต่อยอะไรแล้วจะเปไปแล้วเพื่อนเอาแล้ว
อุ้ยแล้ว เอาละฮะ แล้ว เอ้า
ลักไม่ยิง
ลักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงครับ
ฮัลโหลทำไมไม่คุยกับเพื่อนครับตรงนี้
ฮัลโหล
นะ <laughs> ครับแล้ววันช็อตไปได้ด้านเพลนก็จากห้าสองเกมมิ่งออกจากเกมไปหนึ่งคนนะพี่เดียว
โอ้โห โอ้โหเสียดายเมื่อกี้บอกเลยว่าถ้าเป๊ะๆแต่เพื่อนเปิดไปแล้วโยมมา
ถ้ายิงด้วยกันผมว่าน่าจะปิดลงนะครับหนึ่งคนครับ
เอาละครับปิก้าบอกเพื่อนบนเขามีนะดูจังหวะวนมาวิกฤตจัดแล้วสวนหายครับจากท็อปครับโอ้โหเดโฟครับ
อะไรเนี่ย
เปิดใครไม่เปิดไปเปิดสตอร์วอลแล้วสตอร์วอลสวนชุดเดียวหายอ่ะครับแม่ ที่มาคำว่าสวนหายมีจริงนะวันช็อตครับได้น็อกเฟโร่จากห้าสิบสองเหมือนกัน
ครับผม
ครับครับโดนขอจากบนเข่ามาแล้วขึ้นสโคปมาตรงนี้ มันไม่ทันแล้วพ่อหนุ่มครับลักหกหกหกครับแล้วดูวนยังยังวนอยู่แล้วตัดมาวันช็อตตกอยู่กลางถนนครับวิกฤตจัดน่าจะต้องปล่อยทิ้งครับ
โอ้โห ครับผม ไปโดนทางด้านฝั่งดากูก็จาก ห้าสอง เกมมิ่งแต่ว่าโดนหลังยิงมาเหมือนกันกาดาฟี่กดใส่มาแล้วรถจะระเบิดแล้วเรียบร้อยครับ
อ้าวแล้วนอนอย่างนี้นอน เรียบร้อย
แหมเป็นด้านฝั่งของกาดาฟี่ก็ยิงรถระเบิดใส่นั่นเองนะครับ โอ้โหแล้วไม่ไปดูด้วยครับตรงนี้
ปล่อยทิ้งครับผู้ชมฮะนอกวงทั้งคู่ครับตัดภาพมาตรงนี้ยังไม่จบผู้ชมฮะ
โอ้โห
ไอ ดับเบิลยู ครับกับ Star Wars ครับ อู้แล้วส่งเพื่อนครับเป็นทางฝั่งตัวแอคชั่นกับปีก้าครับดันขึ้นเขาไป แล้วดูวงวงถ้าวงลงล่างบอกเลยว่าทุเรศเลยนะผู้ชมนะทุเรศทุลังเลยนะทุเรียนเลยนะอย่างเงี้ยดูวง
ครับ
วงวนวนอยู่แล้ว
บนไปบนเถอะ
บน
บน
ยัง ขอร้อง
บนกักก็ได้อะกักสภาไป
ขอร้อง
ให้นิดนึง
กูมันล่างสุดเลยโอ
โอ้แต่ว่าล่างเยอะโอ้โห้
ยสุดเฉียบเพราะเกียบทอดเพราะแวมไพร์เอาละฮะ
แม่รับเต็มมาแบบนี้แต่ว่าข้างบนอย่าเพิ่งตีกันนะแดมวอนวีเคแวมไพร์แล้วปล่อยข้างล่างเขาตีกันเอง
โอ้โห แล้ว แดมวอนไหลเข้ามาได้บ้างเดี๋ยวตัดภาพมาสตาร์วอร์ดซัดเพิ่มแล้วดูครับทางฝั่งตัวโดนัท ยู เอส จี ครับหายสองโอ้โหจังหวะโดนโซบทขยี้ครับมุมนี้
ครับผม
โดนแซนด์วิชจากโซกับ เอ ที เซเว่น แล้วหายหมดเลยหรือเปล่า
ยังรับอยู่ริมน้ำเบรกไปได้มิดไซด์ครับจาก
แม่
ยู เอส จี โดนัทมาครับบี
แล้ว
เจ ไปได้สกายจากซีวาดน็อกดาวน์มาแอบบี้เก็บด้านฝั่งเนเวอร์โลน็อกดาวน์กันไปรวมถึงด้านพาวเวอร์ฟูลโดนเป็นแอบบี้ดับเบิลน็อกมาพี่ดิว
แล้วโวกี้กับซัดพาวเวอร์ฟูหายหนึ่งทางฝั่งตัวเพนบลูตรงนี้โอ้โหคิวฟีดไหลพักทางฝั่งตัวยาฟอสก็ได้ทางฝั่งตัวลินจาก ที เจ บี มาแล้ว บี เจ เซเว่น ตรงนี้ได้สกายน็อกไปเหมือนกัน
ครับผม
น็อกกี้ครับไปน็อกจัมเปอร์จากโฟแล้วว่าได้ด้วยความที่มันสิบแปดทีมค่อนข้างจะลำบากกันนิดนึงตัดภาพมานี่ครับในโกดังคุณผู้ชมฮะ
ใช่ครับแล้วผมบอกเลยถ้าเกินสิบทีมที่อยู่ทางด้านล่างโซนเดียวกันนะคุณผู้ชมครับ
แล้วมีคนขับมาทิมโกดังครับมันเก่าเหลือเกินข้างบ้านไปทางฝั่งตัวแบ็คทูแบ็คแล้วปาไฟดักด้านขวาก่อนโผล่ซ้ายมานี้ยังเล่นไม่ได้แล้วดูจังหวะจะคอนครับสกายหายเอาเกมไปแล้ว
แล้วเป็นทางด้านโวกี้ครับเอาทางด้านแกเนตน็อกดาวน์ด้านฝั่งร็อกกี้จากด้านฝั่งของมอฟไปเหมือนกันแล้วแกเนตพยายามจะยัดใส่ด้านฝั่งของ บี เซเว่น จากด้านฝั่งของแบ็กทูแบ็กให้ได้ครับมุมนี้สตีไวสปอร์ตครับตัวเองต้องเข้าวงเหมือนกันครับแล้วแบ็กทูแบ็กแกรับอยู่หน้าเปรโซนนั่นเองครับไม่ยอมให้เข้าวง
แม่แล้วโวกี้ครับซ้ำม็อบซ้ำทางฝั่งตัวล็อกกี้ไปแล้วเซโดนน็อกจากเพโซนตัดภาพมาแอคชั่นโดดข้ามมาทางฝั่งตัวอาร์ชาครับจากโซครับไปน็อกเจวีแล้วขึ้นรถพอดีมุมนี้เอ้า โอ้โหจังหวะคิวสวิตทานเฟอร์ให้หายหนึ่งแล้วลูกขึ้นสโคปมาดับเบิลน็อกจากคิวสวิตครับ
โอ้โห
กดใส่สตอร์วอร์ด
รับสุดจัดจอดมุมนี้ก็เข้าวงยังไงก่อนครับ แม่ เอาละดีเหลือคนเดียวครับทางด้านฝั่งของปีก้าซาวอยสปอร์ตครับแต่ว่าหันมาล่าทางด้านฝั่งบีเซเว่นออกจากเกมไปด้วยเหมือนกันครับ
โอ้โหแสบจริงกันดูคิวสวิตโดนเคาะมุมไกลเป็นโซแล้วขึ้นสโคปมาโซก็บินสวนหายจบ
เอา
สิบหกซะอย่างนั้นครับ back to back ครับ
อะไรครับเนี่ยกลายเป็นว่าทางด้านฝั่งซีวายสปอร์ตแบบนี้มียาเติมรัวรัวแล้ว ที เจ บี จบสิบห้าไปคุณผู้ชมครับแม่ไม่มีสักแต้มคิวรอบนี้ธงชินเบาครับ แล้วดูกันด้านเดียโก้ไปแกนเนตน็อกดาวน์ด้านฝั่งของโซอุอะไรนะโซอุด
โซอาร์ต
โซอาร์คว่าผมลืมชื่อเขาจริง
โซอาร์ตอูนะครับผม
คือเขาใช้ชื่อแบบตั้งแปลกอ่ะ
อ่าฮะไม่เป็นไรไม่ว่ากันตอนนี้ถึงไหนแล้วอยู่มั้ย
โอ้โอเมก้าก็ได้เซน่าเท็กซ่ามานะฮะ
หันกลับมาอีกทีแล้วขึ้น scope แม่เฟนซี่ยังเอาอยู่
โอ้
แล้วดูครับเดินใส่ต่อตั้งฝั่งตัวเฟนซี่ครับจากมอฟทีมเดินนู้นมามาแล้วดูวงแวมไพร์ก็ยิงแจมไปเล่นและเฮกเตอร์จากโซโดนน็อกเหมือนกัน
รับ เต็มครับ
ถูกต้องครับแล้วขอบวงตรงนี้เช็คบ้านใกล้ก่อนโซเมกาโดนน็อกไปตัดภาพมาแอปปี้นอนร้องไห้อยู่หน้าบ้านชมครับพร้อมทางฝั่งตัวไซก้าในมือปีประตูก่อนละกัน ยาสิบหกชิ้นตัดภาพมาขอบวงครับฮาร์บอดี้จากดิกมากาเล็กซี่ครับน็อกฟานได้แล้วทางฝั่งตัวโชโก้จาก เอ ที เซเว่น ครับส่วนเฮกเตอร์มาแล้วฮาร์บอดี้ยิงฟานออกเกมมาเซน่าเซ็กซ่าบูตายอีกหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
แล้วคือสโคปเช็คมุมไกลก็เซโลจากวีโวคีครับ อู้แล้ววงหนีแวมไพร์ครับวิกฤตไอ้นง คือสโคปเมกจากโชโก้แล้วอักชาหนึ่งหนึ่งกันอยู่แล้วอักชาอักชาอักชารอจังหวะแล้วดูเคาะเคาะครับป๊อปเป็นจังหวะจากโชโก้ อักชาแล้วดูครับนอนอยู่บนสะพานพระรามแปดตรงนี้น็อกแล้วครับ
โอ้โห
ไม่ไหวฮะ
นะครับโดนักชา
อักชาน็อกแล้วด้วยแล้วดู แม่ตัดภาพมายุทธเซฟยาสองชิ้นหน้าหน้าเป็นฟาจาจากมอฟยมครับแล้วดูกาดาฟี่ double knock ใส่ ไอ ดับเบิลยู หายสองเหมือนกันครับ โอ้โหแล้วดูเพโซนได้กี่โชโคไปเป็นคิวทางฝั่งของตัวโซมาแล้วลาเป็นคอไปน็อกคาร์บอดี้จากนิกมากาเลซี่ได้เหมือนกัน กลับมาครับเบรกครับบ็อกเซมิง
ครับผม จังหวะไหลเข้าวงกันมานะพี่ดิวก็ด้านหน้ารับเพียบครับ
โอ้ต้องต้องตีแล้วสายเปิดแม่เมื่อกี้แวมไพร์ยิงคอใส่ โดดข้ามบ้านมาครับทางฝั่งตัวเบรกครับจากบ็อกเกมมิ่งเดินต่อแล้วเป็นคอครับซ้ำฮัมบอดี้ออกเกมไป
ครับผมมาแล้วครับแวมไพร์คิวแรกของเขาครับต้องบอกว่าวงเข้ามาแทบจะไม่ได้มีการยิงประทะกันเลยนั่นเองครับแวมไพร์สปอร์ตนะครับ
เดี๋ยวดูมุมขอบวงตรงนี้ double นี่ครับจากทางฝั่งของตัว วี เจ ซับกาดาฟี่กับอัลฟาลูจี้ครับ โอ้โหนี่ครับมอดอีมันกันนี้แอคชั่นกับแอปปี้ตัดภาพมาขอบวงโซก็บินโดดข้ามแล้วโลหลังแต่ก็เป็นสื่อ ยิงทิ้งออกเกมไปคุณผู้ชมฮะ จบอันดับสิบเอ็ดครับ
ครับ
ทีมโซและแวมไพร์ขึ้นขอบวงล่างซ้ายครับยังเล่นได้อยู่
โอ้ ย ไหลสวยๆเลยครับพี่ดิวครับแต่ขอบขวาล่างตรงนี้แน่นๆเลยเหมือนกันบล็อกกับทางด้านฝั่งของ
แล้วเดิน
วีโวคีและสโตนไปได้ด้านฝั่งของเราโอมาครับพี่ดิวแล้วชิดมามุมนี้ยิงอัดใส่หน้าต่างกันไปแล้วเป็นด้านฝั่งทิสมีครับไปได้ด้านฝั่งของมากาลินก่อนนั่นเองครับเอ็กซ์เรย์โดนด้านวันช็อตครับเก็บออกจากเกมไปแล้วพี่ดิว
แล้วมุมนี้มุม แล้วแล้ว จังหวะวิ่งข้ามบ้านมาเข้าบ้านแล้วตาแล้วครับเห็นผู้ชมครับดูแต่มุมขวายิงข้อใส่โดยเอเดียนเนตลูกนี้ก็จะส่งเวียดนามกับ
เนดัก
กับกรุงหาหน่อยแล้วเป้าบา
เนดัก โอ้ผิดมุม
โอ้สะบัดสายเต็มข้อผู้ชมครับบอกเลยว่าล้นไปไกล
ครับผมแต่ว่าแดมบอลไปดักหน้าด้านแวมไพร์ครับพี่ดิวครับรับอยู่หน้าเพลย์โซนครับน็อกดาวน์ด้านฝั่งของแวมไพร์เราไปหนึ่งคนเหมือนกัน
เอาแล้ว จังหวะวิ่งข้ามบ้านมาเอเดียนนอนเอเดียนนอนอยู่ข้างบ้านอัดยาผู้ชมครับแล้วดูโหบล็อกเกมมิ่งเองวงค่อนข้างซุนแต่วงหนีเพิ่มครับเข้าสีม่วงใครวะน่ะ แต่โดดมาอัลฟาโลจียังเล่นไม่ได้ครับแล้วดูเนตลูกนี้แดมบอลกับอัลฟาโลจีจะวีจีเอสยังยังขึ้นสแนปมาโดนตัวไกลกดวง วงไปเข้าทางฝั่ง ไอ ดับเบิลยู ครับ
โอ้โห
โอ้โหแล้วกาดาฟี่ครับเน็ตน็อกทางฝั่งตัวฟอเรสมาแล้วเพโซครับไปน็อกทางฝั่งตัวปิก้าจากสวอตจบอันดับที่สิบมีหกคิวแล้วเดินมาสอง
ขวาบน ครับผมมุมนี้
สองเดินมาแล้วน็อกทางฟุกเทียได้สองแล้ววงมันบีบครับบังคับหมุนซ้ายออกดีกว่าแล้วทางฝั่งตัวบูโดจาก เอทีเซเว่นก็ไม่ไหวจนครับจบอันดับแปดมีสามคิว
ครับผมและรับมาจากบนเขาพี่ดิวครับตรงนี้แวมไพร์สปอร์ตครับต้องรับทางด้านแดนบอลให้ได้ไม่งั้นเข้าวงยากเหมือนกันแล้วมองมุมไกลก็ยังโฟกัสทางด้านฝั่ง
แล้วแม่
วี จี เอส อยู่ครับแวมไพร์สปอร์ตครับ
ต้องครับทุบฟุกขึ้นมาเล่นต่อแล้วแวมไพร์เกมนี้บอกแล้วว่าหวานหวานหลอมหลอมแล้วสโตนน็อกเอเดียนมาแล้วสวนมาเซโลกับสโตนยังยังยังไม่ได้ยังสแนปอยู่เซโลเซโลอัดยา
โอ้โหแต่ว่าวงบีบเซลโล่ครับต้องเติมยาเหมือนกันครับโอ้โหแล้วบล็อกมุมใกล้จัดๆคุณผู้ชมนะครับ
แล้วหลังมีบล็อกโอ้โห แล้วดูครับปั๊มยาครับออนบาร์จากทางฝั่งตัวดาวอนเกียร์แล้วหายหนึ่ง
อุ้ย
โอ้โหชาวเวฟโดนตัวไกลเคาะข้ามมาเป็นอัลฟาลูจีจาก วี จี เอส คุณผู้ชมครับบอลรุ่นขอบวงเหมือนกันนะดู
จังหวะเข้าวงครับ
ลาเป็นคอต้องไปต้องทิ้งชาวเวฟและมุมนี้ครับชมครับสโตนสโตนเดินใส่แล้วพยายามจะซ้ำเป็นสุดท้ายเป็นคิวของใครเป็นคิวของโบราณยิงเคาะข้ามมา
ลงมาครับ อ่า โอ้โหเหลือจะเชื่อครับ
แล้ว ทิสมีไปเจอเซโลในบ้านแต่บอกเลยว่ายาทัน
ไม่มีทั้งคู่
ไหมแล้วทิสมีไปหวันทันทีครับ
ครับผมแล้วดูทางด้านฝั่งชเวฟพระบูตายวงกันไปครับนะฮะ
โอ้โหวงมาเสิร์ฟบ้านแต่รอบนี้วงออกเขาเข้าวีเจียอีกแล้วเดนลูกนี้โบเอ้าแล้วป่าทิ้งเข้าบ้านโอ้โหเกิดอาการโลกครับ
แม่ อะไรเอาแล้วติดโอ้โหจังหวะกระโดดเข้าบ้านก็ติดเหมือนกันนะเป็นด้านโซนเก็บด้านฝั่งรักหงแล้วเก่ากันไปครับเหลืองด้านฝั่งโบราณคนเดียวในบ้านครับ
เอาแล้ว
ไอดับเบิลยู
ดู ก็โถมเนตเข้าบ้านตัดภาพมาให้ดูคนตายทำเพื่อผีเบา
อ่าเป็นทางด้านฝั่งออนบาร์จากด้านแดนบอล
แล้วสโตนเนตลูกนี้โตนน้องชายโตนตากล้องดูโตนหน่อย
ยังไง โอ้
ตากล้อง
ดูมุมสูงไม่พักเลยตรงนี้
ตากล้องครับมาดูนี่เรียบร้อยเมื่อกี้ดูมันเด้งแต่ยังเรียบร้อยเลยตะโตน
และโดนนะ หมดบ้าน
อ้าวละครับ
เอาดิ
top สองตรงนี้แล้วดูมียา ผมว่าไม่ต้องน่าต้องใช้แต่ไฟนี้บอกเลยว่าสามสี่ก็ไม่เคยกลัวอยู่แล้วนะครับ
ครับผม อ่า
ตัดภาพมาโอ้โหแปดคิวชมครับ วี จี เอส ครับอัลฟาลูจี
ครับผมและเกมนี้ครับเมื่อกี้ครับไม้หกร้อย damage หรือว่าสโตนนั่นเอง
ถูกต้องแล้วดูครับอ่ะเป็นคอสวน
นะครับผม โอ้ยเปิดปุ่มมา
บอกเป็นคออาแล้วครับน็อกหนึ่ง
อุ้ย เอาละดีสามต่อสามผู้ชมครับตรงนี้แวมไพร์สปอร์ตครับกับทางด้านฝั่งของ
โดนเนี่ย
วี จี เอส
แล้วพลังแห่งความรักครับลาเป็นคอบาไฟเบรกไว้ก่อนแล้วเดินสวนมาฟุกเทียสได้ทางฝั่งตะวันช็อตอีกหนึ่งช่วงครับกลายเป็นสอง
อัฟารุจี
ต่อสี่แล้วดูอัฟโรจีปาดหนึ่งอัฟโรจีนอนอัฟโรจีเอา
โอ้ สโตนสวนดิ
ดูสุดท้ายโดนเน็ตคอร์สข้ามมาเหลือตัวสุดท้ายบุมไก่ครับกาดาฟี่กาดาฟี่กาดาฟี่จังหวะทานเฟอร์หินของสโตนนนเอลูกนี้
แม่ ครับผม กาดาฟี่ หนึ่งต่อหนึ่งอีกแล้วสโตน
คัดเน้นๆจากเชียงราย
หนึ่งต่อหนึ่งจากสโตน
ฮึมเรียบร้อยแวมไพร์อีสปอร์ต
เรียบร้อย แวมไพร์สปอร์ต แม่รอบนี้ทำได้ครับพี่ดิวครับรอบที่แล้วจบที่สอง
โอ้โห ครับร้อน ร้อนตังเหลือเกินครับตัง
โอ้โห
เอามาจ่ายภาษี
<laughs> เหลือเชื่อ
โอ้รวยครับบอกเลยว่ารวยนะครับผม
แวมไพร์แหละ
นี่ฮะ รัฐบาล
<laughs> ต้องบอกว่าเกมที่แล้วเกือบไปกับทางด้านฝั่งโตนเหมือนกันจังหวะหนึ่งหนึ่ง
ถูกต้องครับแม่ตี
รอบที่แล้วโดนทางด้านฝั่ง back to back เก็บไปพี่เดียว
ตัวที่เอาให้
รอบนี้ขอหน่อยแล้วกันนะโตนบอก
ต้องบอกว่าจังหวะอะไรข้ามมาบอกว่าคีมูฟคือขี่ข้ามสะพานคุณผู้ชมฮะ
จริง
ผมว่าถ้าไม่ข้ามช็อตนั้นนะวิกฤตจัด
โอ้โหข้างล่างนี่คืออย่างแน่นนะพี่เดียวครับ
ๆถูกต้องครับ